เศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลเกิดตื่นตระหนกกลางประชุม เพราะขาดล่ามในการสื่อสาร ทุกคนมองหาทางแก้ แต่ไม่มีใครทำได้ทันเวลา จนกระทั่งสาวทำความสะอาดคนหนึ่งปรากฏตัว และเพียงหนึ่งนาที ทุกสิ่งกลับเปลี่ยนไป คุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น ความลับสะเทือนวงการในงานศพเศรษฐี เด็กน้อยอุ้มทารกพูดประโยคเดียวเปลี่ยนทุกสิ่ง เสียงสวดมนต์ก้องกังวานไปทั่วศาลา แสงเทียนสลัวสะท้อนกับหีบศพที่ประดับดอกกุหลาบขาว แขกผู้มีเกียรตินั่งเรียงรายในชุดดำสนิท สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยความสงสัยและความเศร้า อากาศภายในศาลาอึดอัดหนักแน่นราวกับกดทับหัวใจ กลิ่นธูปหนาทึบแผ่คลุ้งไปทั่วบดบังแม้แต่ลมหายใจ เสียงกระซิบกระซาบดังเบาๆเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไร้คำตอบ ใครกันที่จะได้รับสมบัติของเศรษฐีผู้ล่วงลับ ท่ามกลางบรรยากาศอันเยือกเย็นเด็กน้อยคนหนึ่งก้าวเข้ามา เขาอุ้มทารกตัวเล็กในอ้อมแขนดวงตากลมใสจ้องมองทุกคน ฝีเท้าของเด็กน้อยช้าและมั่นคง เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังก้องในความเงียบงัน ทุกสายตาหันมาจับจ้องที่เขา ราวกับเวลาได้หยุดหมุนไปชั่วขณะ แววตาของผู้คนเต็มไปด้วยความตกตะลึงและหวาดระแวง ไม่มีใครกล้าพูดหรือแม้แต่ขยับตัว เด็กน้อยหยุดยืนตรงหน้าหีบศพ เขากระชับอ้อมแขนกอดทารกแน่นขึ้น ทารกส่งเสียงแผ่วเบาคล้ายร้องไห้แต่ก็เงียบลงอย่างรวดเร็ว บรรยากาศยิ่งตึงเครียดจนทุกลมหายใจกลายเป็นภาระหนัก แล้วเด็กน้อยก็เอ่ยประโยคเพียงหนึ่งเดียว เสียงของเขาชัดเจนแข็งแรงเกินกว่าจะมาจากปากเด็ก คำพูดนั้นสะท้อนก้องไปทั่วศาลา ทุกคนตัวแข็งทื่อดวงตาเบิกกว้างราวกับเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น หัวใจของแขกในงานสั่นสะท้าน มือบางคู่กำแน่นจนสั่น บางคนเผลอปล่อยเสียงอุทานออกมาโดยไม่รู้ตัว และในเสี้ยววินาทีนั้นความลับที่ซ่อนเร้นมานานก็เหมือนถูกฉีกเปิดออกทันตา เสียงหายใจถี่กระชั้นดังสลับกับความเงียบ ศาลาที่เคยเต็มไปด้วยความเศร้ากลับกลายเป็นความสับสนและหวาดกลัว ทุกคู่สายตายังคงจับจ้องไปที่เด็กน้อยและทารกในอ้อมแขน ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะกระพริบตา แสงเทียนสั่นไหวราวกับรับรู้ความจริงที่กำลังถูกเปิดเผย เงาบนผนังยืดยาวบิดเบี้ยวคล้ายมีชีวิตของมันเอง เสียงทารกหัวเราะเบาๆแทรกขึ้นท่ามกลางความอึดอัด หัวเราะที่ไร้เดียงสาแต่กลับทำให้หลายคนขนลุกซู่ หญิงชราผู้หนึ่งลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้ มือเธอสั่นเทาดวงตาเต็มไปด้วยความตระหนก เธอพยายามเอ่ยปากห้ามแต่เสียงก็ขาดหายกลางอากาศ ริมฝีปากของเธอซีดขาวเหมือนถูกดึงพลังชีวิตออกไป เด็กน้อยยืนนิ่งสีหน้าไร้ความกลัว ทารกในอ้อมแขนเงยหน้าขึ้นจ้องไปยังหีบศพ สายตาของมันดำลึกเกินกว่าทารกทั่วไปจะมี และบรรยากาศในศาลาก็ยิ่งหนาวเหน็บ จนหลายคนเริ่มสั่นสะท้าน เสียงนาฬิกาเก่าแก่บนผนังดังติ๊กตอก ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวออกไปไม่มีที่สิ้นสุด ผู้คนเริ่มหันหน้ามองกันด้วยความงุนงงและหวาดหวั่น แต่ก็ไม่มีใครกล้าเอ่ยถามหรือขยับเข้าใกล้เด็กน้อยคนนั้น ในความเงียบงันดวงตาของเด็กน้อยก็หันไปสบกับแขกคนหนึ่ง ชายวัยกลางคนในชุดสูทดำหน้าซีดเผือดเหมือนเลือดไหลหายไปจากร่าง เขาสะดุ้งเฮือกร่างกายแข็งค้าง เหงื่อเย็นผุดเต็มหน้าผากแม้ในอากาศที่หนาวเย็นราวน้ำแข็ง ดวงตาของชายวัยกลางคนเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่นพยายามเอื้อนเอ่ยแต่กลับไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา สายตาของเขาจับจ้องที่ทารกในอ้อมแขนเด็กน้อย เหมือนกำลังเห็นเงาของบางสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผย บรรยากาศในศาลายิ่งอึดอัด เสียงสวดที่เคยดังก้องกลับเหมือนเลือนหาย มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆและเสียงหัวใจที่เต้นรัว ทุกคนรับรู้ถึงแรงกดดันที่บีบรัดโดยไม่รู้ที่มา ทารกยกมือเล็กๆขึ้น นิ้วที่อ่อนนุ่มชี้ตรงไปยังชายคนนั้น แขกทั้งศาลาพากันสะดุ้งเหมือนถูกกระชากวิญญาณ สายตาที่จับจ้องกลายเป็นความหวาดผวา ชายวัยกลางคนก้าวถอยหลัง เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังสะท้อนราวกับฟ้าผ่า เหงื่อไหลพรากจากขมับไหลลงสู่ปกเสื้อ เขาพยายามพูดพยายามปฏิเสธ แต่ริมฝีปากกลับแข็งค้าง ทันใดนั้นเด็กน้อยก็ยกเสียงขึ้นอีกครั้ง เสียงใสชัดเจนราบเรียบแต่ก้องกังวานราวกับคำตัดสิน ทุกถ้อยคำแทรกเข้าไปในหัวใจของผู้ฟังอย่างเฉียบคม และในเสี้ยววินาทีนั้นศาลาที่เต็มไปด้วยความเงียบก็เหมือนแตกสลายลงทันที เสียงกรีดร้องดังลั่นขึ้นจากมุมศาลา หญิงสาวผู้หนึ่งล้มลงกับพื้นมือกุมหน้าอกสั่นระริก แขกบางคนรีบลุกขึ้นยืนแต่ก็หยุดนิ่งราวกับถูกตรึงด้วยความหวาดกลัว แววตาของทุกคนเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครกล้าถามออกมา ชายวัยกลางคนก้าวถอยหลังชนเสาไม้ เสียงกระแทกดังก้องสะท้อนจนบรรยากาศยิ่งน่าหวาดหวั่น ใบหน้าของเขาซีดเผือดจนแทบไร้สีเลือด สายตาสั่นระริกร่างกายเหมือนหมดเรี่ยวแรงจะยืน ทารกส่งเสียงหัวเราะอีกครั้ง หัวเราะที่ฟังดูแหลมสูงและยาวนาน เสียงนั้นก้องกังวานในศาลาราวกับสะท้อนจากทุกทิศทาง บางคนถึงกับยกมือปิดหูน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้สาเหตุ เด็กน้อยยังคงยืนนิ่ง ดวงตาของเขามุ่งตรงไปยังชายวัยกลางคนไม่ละสายตา คำพูดก่อนหน้านั้นยังดังก้องในหัวแขกทุกคน เหมือนเสียงสะกดที่ไม่มีวันเลือนหาย เงาบนผนังเริ่มบิดเบี้ยวไหวๆ ไฟเทียนสั่นแรงจนเปลวเกือบดับ ศาลาที่เคยอบอุ่นกลับเย็นเยียบเหมือนถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา ทุกคนต่างรู้ว่าความลับที่ถูกเปิดเผยนั้นเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ชายวัยกลางคนหอบหายใจถี่ ดวงตาแดงก่ำเหมือนถูกกดด้วยแรงที่มองไม่เห็น มือของเขาสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เสียงฟันกระทบกันเบาๆราวกับร่างกายไม่ยอมเชื่อฟัง แขกหลายคนเริ่มถอยห่าง เก้าอี้ล้มกระแทกพื้นดังสนั่น ความโกลาหลปะทุขึ้นกลางบรรยากาศที่หนักอึ้ง แต่ไม่มีใครกล้าออกจากศาลา ทารกในอ้อมแขนจ้องเขม็ง แววตาคู่นั้นเย็นเยียบไร้เดียงสาแต่แฝงความน่าหวาดหวั่น ราวกับกำลังส่องลึกเข้าไปในจิตใจ ทุกคนที่มองต่างรู้สึกเหมือนถูกเปิดโปง เสียงนาฬิกาบนผนังดังชัดเจนกว่าที่เคย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ทุกวินาทีลากยาวเหมือนพันธนาการ ใครบางคนเริ่มสะอื้นเบาๆไม่อาจทนแรงกดดันได้อีก เด็กน้อยก้าวเข้าไปใกล้ทีละก้าว ฝีเท้าเบาแต่กลับดังชัดในความเงียบ ชายวัยกลางคนชะงักงันดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ริมฝีปากของเขาเริ่มขยับคล้ายอยากสารภาพบางสิ่งออกมา เสียงพร่ำพึมพำเล็ดลอดจากปากชายวัยกลางคน ถ้อยคำสั้นกระท่อนกระแท่นแต่เต็มไปด้วยความสับสน เขาพยายามกลืนคำพูดกลับแต่สายตาของทุกคนบังคับให้เขาต้องพูดต่อ ดวงตาแดงก่ำเหมือนถูกเผาจากภายใน แขกในศาลาบางคนยกมือปิดปาก บางคนก้มหน้าหนีราวกับไม่อยากได้ยินความจริงที่จะถูกเปิดเผย เสียงสะอื้นสลับกับเสียงหายใจสั่นระรัว บรรยากาศหนาแน่นเหมือนหมอกดำที่ถาโถม เด็กน้อยหยุดยืนตรงหน้าเขา เงาของทารกในอ้อมแขนทอดยาวบนพื้น นิ้วเล็กๆยังชี้ตรงไปไม่ไหวเอน เหมือนตรึงเขาไว้กับความผิดที่หลบหนีไม่ได้ ชายวัยกลางคนทรุดลงคุกเข่า มือสองข้างกุมศีรษะร่างสั่นสะท้าน เสียงร้องโหยหวนหลุดออกมาจนสะเทือนศาลา แขกหลายคนเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา แสงเทียนพลันดับวูบไปหนึ่งเล่ม ความมืดบางส่วนแผ่คลุมหีบศพที่ประดับดอกไม้ขาว ความเงียบที่ตามมานั้นหนักแน่นกว่าฟ้าถล่ม และทุกคนต่างรู้สึกได้ว่าสิ่งที่กำลังจะเอ่ยออกมาจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เสียงชายวัยกลางคนสั่นพร่าดังก้องท่ามกลางความเงียบงัน คำพูดหลุดออกมาช้าๆเหมือนถูกดึงออกจากวิญญาณ ทุกถ้อยคำคือมีดคมที่กรีดลงกลางบรรยากาศอันตึงเครียด แขกในศาลาราวกับถูกตรึงด้วยโซ่แห่งความจริงที่หลีกหนีไม่ได้ บางคนร้องไห้สะอึกสะอื้น บางคนยกมือสั่นเทากุมอกราวกับหัวใจถูกบีบรัด เสียงกระซิบดังเซ็งแซ่ แต่ก็ถูกกลบด้วยเสียงสารภาพที่ยังไม่จบทุกคนรอฟังตอนจบด้วยสายตาหวาดหวั่น เด็กน้อยยังยืนนิ่งดวงตากลมใสจับจ้องโดยไม่กระพริบทารกในอ้อมแขนเงียบสนิทคล้ายรอคอยเพียงคำพูดสุดท้ายเงาสะท้อนบนผนังสั่นไหวเหมือนกำลังจะเผยภาพที่ซ่อนอยู่ชายวัยกลางคนเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลนองแก้มปนเหงื่อที่ชุ่มทั่วใบหน้าเสียงของเขาแข็งกระด้างแต่ก็สั่นจนแทบขาดเป็นเสียง ทุกคำที่ออกมาเป็นเหมือนค้อนทุบความเชื่อที่ทุกคนเคยยึดมั่นเสียงในศาลาดังสะท้อนราวกับผนังไม้ทุกแผ่นเก็บถ้อยคำเอาไว้แขกบางคนยกมือปิดหูแต่ก็ไม่อาจกันเสียงสารภาพที่ก้องชัดความจริงที่รอคอยกำลังถูกเผยออกมาอย่างไร้ทางหยุดบรรยากาศหนักหน่วงจนแม้แต่ลมหายใจก็เหมือนต้องฝืน เด็กน้อยยังคงไม่ไหวติง แววตาแน่วแน่เหมือนรู้ล่วงหน้าทุกอย่าง ทารกในอ้อมแขนขยับตัวเบาๆเสียงลมหายใจเล็กจางแต่กลับดังชัดราวกับคำยืนยันชายวัยกลางคนกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือเลือดไหลซึมออกมาช้าๆแต่เขาไม่รู้สึกเจ็บดวงตาแดงจัดสั่นระริกไปทั่วทั้งร่างราวกับความลับที่เขาแบกไว้มานานกำลังฉีกตัวออกมาเองแขกบางคนพึมพำขอพร บางคนคุกเข่าลงกับพื้นโดยไม่รู้ตัวความกลัวแพร่ซึมเหมือนเงามืดคลุมทั้งศาลาไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับหนี แล้วเสียงของชายวัยกลางคนก็หนักแน่นขึ้นทุกคำออกมาพร้อมแรงสั่นสะเทือนในหัวใจของผู้ฟังสายตาของเขาจับจ้องไปที่หีบศพราวกับกำลังพูดกับคนที่จากไปมากกว่ากับคนที่ยังอยู่ตรงหน้าศาลาทั้งหลังเงียบกริบทุกสายตาจ้องตามชายวัยกลางคนที่กำลังสั่นสะท้าน เสียงสะอื้นบางเบาดังขึ้นจากแถวหลังแต่ก็ถูกกลบด้วยถ้อยคำที่ค่อยๆหลุดออกจากริมฝีปากของเขาแสงเทียนสลัวพลิ้วไหวราวกับกำลังฟัง เงาบนผนังทอดยาวบิดเบี้ยวเหมือนภาพต้องสาปเด็กน้อยยังยืนนิ่งดวงตาไม่ไหวเอนทารกในอ้อมแขนจ้องหีบศพไม่กระพริบชายวัยกลางคนสูดลมหายใจแรง เสียงหอบของเขาก้องไปทั่วศาลาน้ำตาไหลนองแก้มผสมกับเหงื่อเย็น มือที่เปื้อนเลือดกำแน่นจนสั่นเขาเอ่ยประโยคที่ทำให้ผู้คนแทบหยุดหายใจเสียงสั่นแต่ชัดเจนแฝงแรงกดดันจนทุกหัวใจสถานแขกหลายคนเบิกตากว้างบางคนเซถอยหลังราวกับถูกผลักด้วยมือที่มองไม่เห็นกลิ่นธูปที่เคยอ่อนหวานกลับขมฉุน ลมวูบหนึ่งพัดผ่านจนเปลวเทียนไหวแรง หีบศพที่ตั้งอยู่กลางศาลาเหมือนขยับเล็กน้อยและทุกคนในงานต่างรู้สึกได้ถึงสิ่งที่ไม่อาจอธิบายเสียงหายใจของผู้คนในศาลาดังถี่และสับสนดวงตาหลายคู่เริ่มเหลือบมองไปที่หีบศพความรู้สึกหนาวเย็นไหลผ่านสันหลังเหมือนน้ำแข็งกัดผิว บางคนยกมือขึ้นกอดอกแน่นเพื่อกดความกลัวที่เอ่อท่วม เด็กน้อยก้าวขาออกไปหนึ่งก้าว เสียงฝีเท้ากระทบพื้นไม้ดังก้องราวกับหนักเกินตัว ทารกในอ้อมแขนหัวเราะสั้นๆ เสียงใสแต่เย็นเยียบจนทุกคนขนลุก ชายวัยกลางคนตัวสั่นสะท้าน สายตาเขาจับจ้องที่หีบศพไม่กระพริบ ริมฝีปากขยับเหมือนจะพูดแต่เสียงขาดหาย เพียงแค่ลมหายใจสั่นเครือที่เล็ดลอดออกมา แสงเทียนสองเล่มดับลงพร้อมกัน ความมืดแผ่คลุมมุมศาลาอย่างรวดเร็ว ดอกกุหลาบขาวที่ประดับหีบศพร่วงโรยราวกับถูกมือมองไม่เห็นเด็ดทิ้ง บรรยากาศหนักหน่วงจนแม้แต่เวลาเองก็เหมือนหยุดหมุน และทันใดนั้นเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นจากภายในหีบศพ ทุกคนชะงักค้างดวงตาเบิกกว้าง เลือดในกายเหมือนหยุดไหล ศาลาที่เคยแน่นขนาดกลับกลายเป็นหลุมลึกแห่งความเงียบงัน เสียงเคาะดังต่อเนื่องชัดเจนขึ้น จังหวะสม่ำเสมอราวกับผู้ที่อยู่ข้างในกำลังพยายามสื่อสาร แขกหลายคนกรีดร้องวิ่งถอยหนีจนเก้าอี้ล้มระเนระนาด บรรยากาศโกลาหลแผ่กระจายแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หีบศพ เด็กน้อยยังคงยืนนิ่ง แววตาแน่วแน่เหมือนรอคอยช่วงเวลานี้มาเนิ่นนาน ทารกในอ้อมแขนเงียบสนิท เพียงส่งสายตาลึกมืดที่สะท้อนเปลวเทียนวูบไหว ชายวัยกลางคนทรุดนั่งกองกับพื้น มือกุมหน้าอกหายใจติดขัดเหมือนถูกบีบคอ เสียงครางต่ำเล็ดลอดจากลำคอ เหงื่อไหลอาบทั่วร่างจนเสื้อชุ่มโชก ทันใดนั้นเสียงฝาไม้ของหีบศพสั่นสะท้าน ดังครืดราวกับมีแรงดันจากภายใน ดอกกุหลาบขาวร่วงกราวลงมากองที่พื้น และศาลาทั้งหลังก็ถูกคลุมด้วยความเงียบที่น่ากลัวกว่าเสียงใดๆ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่หีบศพ ไม่มีใครกล้าขยับแม้ แต่ลมหายใจก็ถูกกลั้นไว้ในอก เสียงเสียดไม้ยังดังต่อเนื่อง ราวกับฝาโลงกำลังจะถูกผลักเปิดจากด้านใน เทียนที่เหลืออยู่สั่นไหวแรงจนเปลวแทบดับ เงาที่ทอดบนผนังบิดเบี้ยวยาวเหยียดเหมือนร่างไร้รูปร่าง กลิ่นธูปที่คละคลุ้งกลับกลายเป็นกลิ่นควันไม่ฉุนแสบจมูก ผู้คนหลายคนยกมือปิดปากด้วยความหวาดผวา เด็กน้อยยืนนิ่งไม่ไหวเอน ทารกในอ้อมแขนส่งเสียงครางต่ำ เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงทารกทั่วไป หากแต่ทุ้มลึกและเย็นเยียบราวกับไม่ใช่เสียงของโลกนี้ ชายวัยกลางคนสั่นสะท้านทั้งร่าง เขาคุกเข่าล้มลงก้มหน้ากับพื้น เสียงร้องขอให้อภัยดังออกมาอย่างสิ้นหวัง น้ำตาไหลเปื้อนพื้นไม้เป็นรอยด่างมืด แล้วเสียงฝาไม้ก็ดังปังหนึ่งครั้ง แรงสั่นสะเทือนสะท้อนผ่านพื้นศาลา บางคนกรีดร้องสุดเสียง บางคนทรุดลงหมดสติทันทีในความหวาดกลัว เงียบงันชั่วขณะเหมือนเวลาหยุดหมุน ทุกสายตาจับจ้องไปที่หีบศพที่สั่นไหว แสงเทียนสุดท้ายกระพริบแรงก่อนจะดับวูบลง ความมืดปกคลุมทั้งศาลาเหลือเพียงเสียงหอบหายใจและเสียงสะอื้น เสียงเล็บขูดไม้ดังแหลมคมลอดออกมาจากด้านใน ยาวนานและเสียดแทงประสาทหูจนหลายคนยกมือปิดหู ความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ราวกับทุกคนถูกกักขังอยู่ในสุสานมืดลึก เด็กน้อยยังคงยืนนิ่งอยู่หน้าหีบ ดวงตาของเขาส่องประกายคล้ายมีแสงในความมืด ทารกในอ้อมแขนยกมือเล็กๆเคาะอากาศช้าๆ เสียงเคาะนั้นสอดประสานกับเสียงจากในโลงอย่างน่าประหลาด ชายวัยกลางคนสั่นสะท้านหนัก เขาตะโกนออกมาด้วยเสียงแตกพร่า คำพูดไร้สติที่เต็มไปด้วยความกลัวและความผิด เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วศาลาราวกับสารภาพต่อทุกวิญญาณที่คอยฟัง แล้วเสียงปังอีกครั้งก็ดังสนั่น ฝาโลงไม้กระเพื่อมเหมือนจะเปิดออก แขกหลายคนวิ่งกรูไปที่ประตู แต่บานประตูหนักกลับไม่ขยับราวกับถูกล็อกจากด้านนอก เสียงร้องโหยหวนดังระงมทั่วศาลา ผู้คนทุบประตูไม้สุดแรงแต่เสียงดังเพียงสะท้อนกลับมา เหงื่อเย็นไหลอาบใบหน้าทุกคน ความมืดหนาทึบคลุมศาลาจนแทบมองไม่เห็นกันเอง เสียงฝาโลงสั่นแรงขึ้นทุกขณะ ไม้เก่าแก่แตกดังกรอบแกรบราวกับจะฉีกขาดออกเป็นเสียง ดอกกุหลาบขาวที่โรยรอบหีบศพกระจายเต็มพื้น กลีบสีขาวกลายเป็นคราบคล้ำราวถูกดูดสีออกไป เด็กน้อยยังคงยืนนิ่งตรงกลาง แววตาเย็นเฉียบไม่สะทกสะท้าน ทารกในอ้อมแขนเริ่มส่งเสียงหัวเราะต่ำและยาว เสียงที่ฟังไม่เหมือนมนุษย์แต่กลับชัดเจนทุกถ้อยคำ ชายวัยกลางคนทรุดลงนอนกับพื้น มือทั้งสองข้างตะเกียกตะกายเหมือนหาทางหลบหนี เขาร้องตะโกนด้วยเสียงแตกพร่า คำสารภาพหลุดออกมาเป็นประโยคสั้นๆฟังไม่เป็นคำ ทันใดนั้นเสียงแตกหักดังสนั่น ฝาโลงผุดรอยแยกยาวออกมา ลมเย็นจัดพัดวูบออกจากช่องว่างนั้น และทุกคนต่างรับรู้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างใน ไม่ได้เงียบอีกต่อไป สายตาทุกคู่เบิกกว้างมองไปยังรอยแยกของหีบศพ ลมหายใจถูกกลืนหายไปในอกเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงจนดังสะท้อน เงามืดทะมึนค่อยๆแผ่คลายออกมาจากช่องแคบ เย็นเยียบและหนักอึ้งเหมือนควันหนาทึบที่กดทับวิญญาณ กลีบดอกกุหลาบขาวปลิวว่อนขึ้นจากพื้น แต่เมื่อร่วงลงอีกครั้งกลับกลายเป็นสีดำหม่นคล้ำ กลิ่นเหม็นคละคลุ้งราวกับดินชื้นในหลุมฝังศพ ผู้คนหลายคนทรุดลงร้องไห้โดยไม่รู้ว่าร้องเพราะอะไร เด็กน้อยยังคงยืนเผชิญหน้า ดวงตากลมใสสะท้อนรอยแยกที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ ทารกในอ้อมแขนยกมือเล็กๆตบอกตัวเองเบาๆ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังก้องในความมืดเหมือนบทสวดต้องห้าม ชายวัยกลางคนกรีดร้องเสียงหลง เขาคลานถอยหลังไปจนชนเสาศาลา มือสั่นระริกชี้ไปที่หีบศพดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความสยดสยองและคำสารภาพที่ยังไม่ทันเอ่ยเสียงแตกดังครืนตามมาฝาโลงไม้ยุบตัวลงบางส่วนเศษไม้กระเด็นกระจาย ลมเย็นแผ่วแรงจนเปลวเทียนที่เหลืออยู่มอดดับสิ้น และศาลาทั้งหลังจมลงในความมืดสนิทที่น่าหวาดหวั่นเกินบรรยายความมืดหนาทึบกลืนกินทุกมุมของศาลาเสียงหอบหายใจดังสลับกับเสียงสะอื้นที่สั่นระริกแขกบางคนกอดกันแน่นบางคนทิ้งร่างลงกับพื้นเพราะขาไร้เรี่ยวแรง บรรยากาศกดทับเหมือนอากาศจะหายไปจากโลกจากรอยแยกของหีบศพแสงเรืองวาบสีคล้ำส่องลอดออกมา ไม่ใช่แสงสว่างแต่เป็นแสงเย็นที่บาดตาเงาที่ทอดบนพื้นไม้ยืดยาวผิดรูปเหมือนมีบางสิ่งยืนขึ้นทั้งที่ยังไม่มีใครเห็นร่างเด็กน้อยก้าวเข้าไปใกล้อีกก้าวเสียงรองเท้าของเขาดังก้องในความเงียบทารกในอ้อมแขนเงยหน้าขึ้นริมฝีปากเล็กแย้มยิ้มที่ไม่ควรปรากฏบนใบหน้าทารกชายวัยกลางคนร้องกรีดสุดเสียง เขาพยายามลุกหนีแต่ร่างกลับถูกกดลงกับพื้นดวงตาแดงก่ำตะโกนขอความเมตตาคำสารภาพพรั่งพรูแต่ไม่มีใครฟังชัดเพราะถูกกลบด้วยเสียงครืนของหีบศพแล้วเสียงปังดังสะท้อนทั่วศาลาฝาไม้แยกออกจนเห็นความมืดโอบล้อมภายใน สายลมเย็นจัดพัดวูบออกมาปะทะผู้คนจนผิวหนังชาและทุกดวงตาต่างจับจ้องรอคอยสิ่งที่จะปรากฏออกมาเงามืดจากในหีบศพค่อยๆขยายตัวหนาทึบจนกลืนกินพื้นไม้ใต้เท้าเสียงกรีดร้องของแขกในงานดังระงม แต่ไม่มีใครสามารถหนีออกไปได้ประตูไม้ยังคงปิดแน่นราวกับถูกผนึกด้วยแรงที่มองไม่เห็นกลิ่นดินเปียกและกลิ่นเน่าโชยแรงขึ้นคล้ายกับผืนดินในหลุมศพที่ถูกขุดเปิดออกผู้คนหลายคนอาเจียนด้วยความขยะแขยง เสียงไอแห้งๆผสมกับเสียงสะอื้นดังปะปนกันวุ่นวายเด็กน้อยยืนนิ่งเผชิญหน้าดวงตาไร้แววสะท้อนความมืดนั้นโดยไม่หวาดหวั่น ทารกในอ้อมแขนเอียงศีรษะเล็กน้อย ริมฝีปากแย้มยิ้มกว้างขึ้นราวกับรับรู้ถึงการมาถึงของใครบางคน เงาที่พวยพุ่งจากหีบศพเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างเส้นผมยาวรุงรังค่อยๆทาบลงกับไหล่ที่โผล่พ้นออกมาเสียงเสียดไม้ดังกรอบแกรบตามแรงที่ดันจากภายใน แล้วเงานั้นก็ยกศีรษะขึ้นช้าๆดวงตาว่างเปล่าเบิกกว้างในความมืดชายวัยกลางคนกรีดร้องสุดเสียงเขาทรุดลงกับพื้นน้ำตาและน้ำลายไหลอาบแก้มมือทั้งสองข้างยกขึ้นปิดหน้าแต่ก็ยังสั่นระริกเสียงพร่ำสารภาพแผ่วๆหลุดออกมาเหมือนคำสาปที่ไม่อาจถอนคืนเสียงสารภาพพร่ำเพรื่อดังก้องสะท้อน ไม่มีใครเข้าใจถ้อยคำทั้งหมดแต่ทุกคำเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ชายวัยกลางคนทรุดตัวก้มกราบพื้น ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น เงาร่างจากหีบศพขยับตัวออกมาอีกแขนซีดขาวโผล่พ้นตามเส้นผมที่รุงรัง ผิวซีดเหมือนขี้เถ้าเปื้อนดินชื้นจนไหลหยดเสียงเสียดของไม้ดังคลืดคราดราวกับทั้งโลงกำลังจะพัง แขกในศาลากรีดร้องระงมบางคนวิ่งไปชนกำแพงบางคนล้มหมดสติเก้าอี้ล้มระเนระนาดเหมือนคลื่นโถมกลางความโกลาหลบรรยากาศอึดอัดราวกับอากาศหายไปจากห้อง เด็กน้อยยังคงยืนนิ่งสายตาจับจ้องไปที่ร่างที่กำลังคืบคลานออกมาทารกในอ้อมแขนยกมือเล็กๆขึ้นแตะริมฝีปากส่งเสียงหัวเราะสั้นต่ำเย็นเยียบจนหัวใจแขกทุกคนหดเกร็ง แล้วร่างนั้นก็เงยหน้าขึ้นเต็มที่ดวงตาขาวโพลนจ้องตรงไปยังชายวัยกลางคน เสียงครืดคราดจากคอแห้งแตกดังออกมาเป็นเสียงที่คล้ายคำถามแต่ไร้คำพูดใดอธิบาย ศาลาทั้งหลังสั่นสะเทือนเบาๆราวกับแผ่นดินไหว เปลวไฟที่มอดดับไปแล้วกลับลุกวาบขึ้นอีกครั้งแต่แสงนั้นไม่ใช่สีเหลืองอบอุ่นหากเป็นสีฟ้าหม่นที่ทำให้บรรยากาศยิ่งเย็นเยียบเงาร่างซีดขาวก้าวออกจากหีบศพอย่างช้าๆทุกสายตาจ้องไปที่ดวงตาขาวโพลนของมัน แววตาไร้วิญญาณนั้นสะท้อนภาพชายวัยกลางคนที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าเสียงหอบหายใจของเขาดังก้องจนกลบทุกเสียงในศาลาน้ำตาและน้ำมูกไหลเปรอะเปื้อนใบหน้าแต่เขายังคงสั่นระริกแขกบางคนกรีดร้องเสียงหลงจนเสียงแหบแห้งบางคนพยายามทุบประตูสุดแรงแต่ไม้เก่าแก่กลับไม่ไหวเอนราวกับศาลาทั้งหลังกลายเป็นกรงขัง ทุกคนถูกบังคับให้เผชิญกับภาพตรงหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เด็กน้อยก้าวเข้าไปใกล้อีกก้าวเงาสะท้อนของเขาและทารกทาบลงบนร่างที่เพิ่งก้าวพ้นหีบศพทารกส่งเสียงครางเบาๆคล้ายถ้อยคำที่ไม่มีใครเข้าใจ เสียงนั้นแผ่วแต่ชัดเจนแทรกเข้ามาในหัวของทุกคนโดยไม่ต้องใช้หูฟัง ร่างซีดขาวชี้มือสั่นระริกไปที่ชายวัยกลางคนเสียงครืดคราดในลำคอดังยาวเหมือนเสียงดินถล่ม ทุกคนในงานรู้สึกเหมือนถูกแรงมืดผลักเข้าหาความจริงที่น่าสะพรึงและในวินาทีนั้นเองความลับที่ถูกปกปิดมานานเริ่มเผยตัวออกมาอย่างชัดเจนชายวัยกลางคนกรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นแตกพร่าเหมือนถูกฉีกออกจากลำคอเขาล้มหน้าคะมำลงกับพื้นไม้ที่เย็นเยียบมือทุบพื้นแรงราวกับพยายามต่อต้านโชคชะตาที่กำลังปิดล้อมร่างซีดขาวก้าวเข้ามาใกล้ทีละน้อย ฝีเท้าหนักหน่วงแต่ช้าราวกับเวลาถูกยืดออกไปทุกย่างก้าวของมันกดบรรยากาศให้แน่นอึดอัดยิ่งกว่าเดิมแขกหลายคนถึงกับทรุดลงเพราะแรงกดดันที่มองไม่เห็น เด็กน้อยเงยหน้าขึ้นดวงตากลมใสไร้ความหวาดหวั่น ทารกในอ้อมแขนส่งเสียงหัวเราะก้องในความมืดเสียงนั้นชัดเจนราวกับถ้อยคำที่เจาะเข้าไปในวิญญาณหัวเราะที่เปลี่ยนบรรยากาศทั้งศาลาให้กลายเป็นแดนพิพากษา ชายวัยกลางคนเงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลไม่หยุด ปากสั่นพึมพำคำสารภาพที่ชัดเจนขึ้นทุกวินาที เขาเอ่ยถึงบาปที่ทำไว้กับผู้ล่วงลับ คำพูดแต่ละถ้อยคล้ายหินหนักที่ตกกระแทกหัวใจแขกทุกคน ร่างซีดขาวหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเขา ดวงตาขาวโพลนเพ่งมองโดยไม่กระพริบ ความเงียบกลับมาอีกครั้งหนักหน่วงจนเสียงหัวใจของแต่ละคนดังสะท้อน และในความเงียบนั้นเองเสียงทารกก็เอ่ยขึ้นชัดเจนเป็นถ้อยคำแรก เสียงทารกที่เอื้อนเอ่ยออกมาทำให้ทั้งศาลาเงียบงัน ทุกสายตาหันไปจับจ้องราวกับเวลาหยุดเดิน คำพูดสั้นๆแต่น้ำเสียงแฝงพลังมหาศาล สะกดทุกวิญญาณให้หยุดนิ่ง ชายวัยกลางคนทรุดลงกับพื้น เหมือนรับโทษจากบาปที่แบกไว้มาเนิ่นนาน เขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้งน้ำตาเอ่อเต็มดวงตา ก่อนที่ร่างจะหมดแรงทรุดลงไปอย่างสิ้นหวัง ร่างซีดขาวที่ก้าวออกมาจากหีบศพ ค่อยๆเลือนหายกลับเข้าสู่ความมืด เหมือนแรงแค้นที่ได้รับการปลดปล่อยแล้ว เปลวไฟสีฟ้าหม่นดับลงเหลือเพียงแสงเทียนริบหรี่ เสียงสะอื้นของแขกดังระงม หลายคนพนมมือไหว้ขอขมาทั้งหวาดกลัวทั้งสับสน แต่ก็รู้ว่าตนได้เป็นประจักษ์พยานของความจริงที่ถูกเปิดเผย ความลับที่ถูกซ่อนเร้นในที่สุดก็ไม่อาจปิดบังได้ เด็กน้อยยืนนิ่งดวงตาสงบ ทารกในอ้อมแขนเงียบไปแล้ว เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น เหลือเพียงความว่างเปล่าและบรรยากาศเย็นเยือกที่ฝังอยู่ในใจผู้คน งานศพคืนนั้นไม่เหมือนงานศพทั่วไป มันกลายเป็นตำนานเล่าขาน เป็นเรื่องราวที่ไม่มีใครกล้าลืม และทุกครั้งที่มีใครเอ่ยถึงชื่อเศรษฐีผู้ล่วงลับ เสียงกระซิบในความมืดก็ยังคงตามมาไม่จางหาย